สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เกิดอุบัติเหตุบนถนนสายตากแม่สอดกล่องเหล็กกระเด็นจากรถพ่วงตกใส่รถกระบะที่ขับสวนมาทำให้มีผู้บาดเจ็บ2 คน เจ้าหน้าที่ประกาศเตือนรถบรรทุกพ่วงน้ำหนักเกินเลี่ยงใช้สะพานมิตรภาพในการขนสินค้าหวั่นสร้างความเสียหาย ความเสียหายในพื้นที่อำเภอพบพระหลังมีฝนตกหนักในพื้นที่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมคณะกรรมการผู้ค้าขายบนถนนคนเดินในวันเสาร์เพื่อดำเนินการตามนโยบายจากจังหวัดตากค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าประชุมกับคณะกรรมการตัวแทนผู้ค้าขายย่านถนนคนเดินวันเสาร์สืบเนื่องจากเทศบาลนครแม่สอดได้รับนโยบายจากนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเรื่องการจัดรูปแบบและการจัดระเบียบผู้ค้าถนนคนเดินวันเสาร์ในรูปแบบของกาดเซยองโดยจะเริ่มจัดแผงผู้ค้าจากบริเวณถนนข้างเทศบาลนครแม่สอดเลี้ยวซ้ายหน้าเทศบาลไปจนถึงหน้าโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีตรงไปจนถึงวงเวียนพระพิฆเนศแล้วเลี้ยวขวาออกตรงถนนสายเอเชียโดยจะมีเวทีการแสดงบริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีสำหรับผู้ค้าจะเป็นผู้ค้าเดิมที่เคยขายในถนนคนเดินวันเสาร์และจะมีสินค้าโอท็อปจาก 5 อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากมาร่วมขายในทุกๆวันเสาร์ด้วยโดยอยู่ในระยะของการปรึกษาหารือและการวางแผนการจัดผังแผงค้าและจะมีการดำเนินการต่อในระยะต่อไปตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดตาก อำเภอแม่สอดจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนตุลาคม 2558 ค่ะ อำเภอแม่สอดจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ประจำเดือนตุลาคม 2558 โดยมีนายปรีชาเก่งกล้า ปลัดอำเภออาวุโสคนใหม่รักษาการในอำเภอแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุม และมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล เข้าร่วมการประชุมกว่า 300 คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย การแนะนำตัวข้าราชการที่เดินทางมารับตำแหน่งประจำอำเภอแม่สอด เรื่องการมอบหนังสือสำคัญ เพื่อแสดงหลักฐานการเป็นแพทย์ประจำตำบล และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เรื่องการจัดงานวันปิยมหาราชประจำปี 2558 ในวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม 2558 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ณ บริเวณที่พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ว่าการอำเภอแม่สอด เรื่องข้อเสนอสั่งการของนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เรื่องการขอซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ ชัก และแสดงธงชาติในราชอาณาจักร เรื่องการจัดทำตั๋วรูปพรรณช้างแบบใหม่ เรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกร เรื่องการดำเนินการโครงการเพื่อชุมชน เรื่องการรับสมัครผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงาน การวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้านอุตสาหกรรม และระบบสาธารณูปโภคที่สนับสนุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เรื่องการสนับสนุนการดำเนินมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล ตำบลละ 5 ล้านบาท และแนวทางการบริหารจัดการน้ำ ตามแนวทางพระราชดำริ ตามยุทธศาสตร์ ขับเคลื่อนการพัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในภาคการเกษตรและชนบท โรงพยาบาลแม่สอดประชุมชี้แจงนโยบายกลุ่มการพยาบาลค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพูโรงพยาบาลแม่สอด กลุ่มงานการพยาบาล ได้จัดการประชุมวิชาการชี้แจงนโยบาย ทิศทางการทำงานของกลุ่มการพยาบาล เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ป่วย และเตรียมความพร้อมรับการตรวจเยี่ยมสถานบริการ ของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล HA ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2559 ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ ผู้บริหารกลุ่มการพยาบาลได้พบปะ และมอบนโยบายของกลุ่มการพยาบาล มีการให้ความรู้ทางวิชาการ กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสิทธิของผู้ป่วย พฤติกรรมบริการ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความสุขที่ได้จากการปฏิบัติงานตลอดจน กิจกรรมสัมพันธ์ต่างๆ นางสาวพนิดากาวินำ รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจ ด้านการพยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดกล่าวว่า การประชุมชี้แจงนโยบายในครั้งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อม รับการตรวจเยี่ยมสถานบริการของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล HA ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2559 เพื่อเป็นการฟื้นฟูเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ ในการดูแลผู้ป่วย ทั้งในพฤติกรรมบริการสิทธิผู้ป่วย และการเฝ้าระวังความเสี่ยง ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่ง ในการที่จะพัฒนาศักยภาพบุคลากรของโรงพยาบาลแม่สอด เพื่อให้เกิดการบริการที่ดีต่อผู้มารับบริการยิ่งขึ้น เกิดอุบัติเหตุบนถนนสายตากแม่สอด กล่องเหล็กกระเด็นจากรถพ่วง ตกใส่รถกระบะที่ขับสวนทางกันมา ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2คนค่ะ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพะวอ อำเภอแม่สอด รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายแม่สอดถึงตากหลักกิโลเมตรที่ 22 ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด จึงเดินทางไปตรวจสอบ พร้อมด้วยชุดกู้ภัย อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลนครแม่สอด ตากร่วมใจสงเคราะห์ ที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งอันตราย ชื่อโค้งหน่อไม้ พบรถปิกอัพโตโยต้าสีบรอนซ์ทะเบียน บใบไม้นหนู 1763 สุโขทัย มีร่องรอยถูกเหล็กตกใส่หน้ารถจนพังยับเยิน ภายในรถมีผู้บาดเจ็บจำนวน2คน เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนำร่างส่งโรงพยาบาลแม่สอดอาการสาหัส ส่วนรถคู่กรณี คือรถบรรทุกพ่วง 18 ล้อ บรรทุกเหล็ก และเครื่องมือของบริษัทอีเต้าไทยจำกัด ซึ่งบนรถยังมีกล่องเหล็กชนิดที่หล่นใส่รถวางอยู่ จากอุบัติเหตุส่งผลให้รถสัญจรผ่านไปมาได้เพียงเลนเดียว สอบสวนทราบว่ารถบรรทุกคันดังกล่าวบรรทุกเหล็กเข้ารูป และเครื่องมือเพื่อจะไปส่งที่สำนักงานภาคสนามการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2 ขณะมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง คนขับขับเลี้ยวด้วยความเร็วสูง ทำให้สิ่งของที่บรรทุกมาหลุดกระเด็นใส่รถปิกอัพที่วิ่งสวนทางมา จนหน้ารถพังยับ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวคนขับไว้ดำเนินคดีต่อไป เจ้าหน้าที่ได้ประกาศเตือนรถบรรทุกพ่วงน้ำหนักเกิน ให้เลี่ยงใช้สะพานมิตรภาพในการขนส่งสินค้า หวั่นสร้างความเสียหายค่ะ ตลอดระยะเวลากว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีรถบรรทุกสินค้าจำนวนมาก ทางฝั่งด้านอำเภอแม่สอด พากันนำสินค้าส่งข้ามไปยังจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา ทั้งรถ 6 ล้อ 10 ล้อ และรถพ่วง 18 ล้อ ที่ข้ามไปวันละไม่ต่ำกว่า 500 คัน ซึ่งสะพานแห่งนี้สามารถรับน้ำหนักได้ตามป้ายติดตรงหัวสะพานว่า 25 ตัน แต่ปรากฏว่ารถพ่วงบรรทุกแก๊ส รถบรรทุกเหล็กเส้น และสินค้าทางด้านการเกษตรแต่ละพ่วงหนักกว่า 45 ตัน ต่างได้รับการยกเว้นให้ขึ้นสะพานได้ ขณะนี้ได้ส่งผลกระทบกับโครงสร้างของสะพาน เพราะแต่ละวันรถพ่วงน้ำหนักมากนับ10พ่วงที่บรรทุกน้ำหนักเกิน ได้ไปจอดรอยื่นหนังสือทางด้านพิธีการด่านศุลกากร กับทางฝั่งเมียนมาทำให้สะพานต้องรับน้ำหนักมากเกิน จนขณะนี้มีรายงานว่าทางการเมียนมาเริ่มระงับรถบรรทุกหนักข้ามสะพาน เพราะหวั่นว่าสะพานอาจจะถล่มลงมาสร้างความเสียหายขึ้นได้ทำให้ทางการเมืองเมวดี มีการสั่งระงับรถพ่วงขึ้นสะพาน ส่งผลให้รถบรรทุกหนักติดค้างอยู่ฝั่งไทย ไม่สามารถข้ามไปส่งสินค้าได้ นอกจากรถสินค้าแล้ว ยังมีรถพ่วงบรรทุกน้ำตาลทรายวันละกว่า 20 พ่วง ที่ได้โควต้าส่งข้ามทางด้านนี้ทำให้ความแออัดเกิดขึ้น บริเวณถนนด่านชายแดนแม่สอด โดยล่าสุด รถพ่วงบรรทุกน้ำตาลทรายและสินค้าอื่นๆ เริ่มนำสินค้าไปลงตามท่าเรือแทน แม้จะล่าช้าไปบ้าง แต่ก็ดีกว่าเสี่ยงขึ้นสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาขณะที่คนขับรถรายหนึ่งให้เหตุผลว่า ขณะรถติดกลางสะพาน รู้สึกได้ว่าสะพานสั่นสะเทือนจนน่ากลัว จึงยอมเสียเวลาเข้าทางเรือเพื่อความปลอดภัย
ความเสียหายในเขตพื้นที่อำเภอพบพระหลังจากเกิดมีฝนตกหนักในพื้นที่เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี้ค่ะ
จากช่วงเย็นถึงค่ำที่ผ่านมาของวันที่ 5 ตุลาคม 2558 ในพื้นที่อำเภอพบพระมีฝนตกหนักในพื้นที่ จนทำให้ถนนหลายสายได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลบ่าเข้าพื้นที่ อันเป็นอิทธิพลจากพายุมูจีแก โดยได้ประสานขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อทำการซ่อมแซม และปรับปรุงให้ประชาชนสามารถใช้งานได้ตามปกติ พายุโซนร้อนมูจีแก มีศูนย์กลางอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองหนานหนิง มณฑลกวางสี ห่างประมาณ 110 กิโลเมตร กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าพายุนี้จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันในวันนี้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกยังคงมีฝนและฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมในระยะนี้ไว้ด้วย
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ